สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่อง โดยที่ตลาดยังคงให้ความสำคัญไปที่ข่าวความคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด ซึ่งเป็นภาวะกดดันทำให้ทองคำอยู่ในทิศทางขาลง ขณะที่ดัชนีดอลลาร์ยังคงอยู่ในทิศทางแข็งค่าต่อเนื่อง โดยเช้านี้ดัชนีดอลลาร์อยู่อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้าสี่ จุด ขณะที่เมื่อวานนี้ขึ้นตัวอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งร้อยแปดจุดสามสาม ถึง หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่งเจ็ด จุด ภาพรวมดัชนีดอลลาร์ปรับตัวสูงขึ้น กดดันให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าขึ้นอย่างรวดเร็ว จากเมื่อวานนี้อยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่ห้า บาทต่อดอลลาร์ เช้านี้ขึ้นมาที่ สามสิบหกจุดหกเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ โดยภาพรวมค่าเงินบาทยังคงในทิศทางอ่อนค่า ขณะที่ภาพรวมของทองคำอยู่ในทิศทางขาลง ราคาทองคำปรับตัวลดลง และทำจุดต่ำสุดในรอบเดือนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ โดยมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบ ไปจุดต่ำสุดเดิมที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ อี ดี พี Non-Farm Employment Change ออกมาลดลงกว่าที่คาด แต่ดัชนีดอลลาร์ยังคงแข็งค่าขึ้น สำหรับวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ Employment Claim คาดว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ขณะที่ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ คาดว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ด้านกองทุนทองคำ เอส วี อาร์ เมื่อวานนี้ขายออก ศูนย์จุดเก้าแปดเจ็ด ตัน ปัจจุบันถือครองอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดสามเจ็ด ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำปรับตัวลดลงทำต่ำ จุดต่ำสุดที่ระยะสั้นที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ ทำให้ภาพรวมราคาทองคำเป็นแนวโน้มทิศทางขาลง โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับระยะสั้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ และระยะกลางที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญ โดยมีแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญตามลำดับ สำหรับ Gold Online Future และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเจ็ด เอ่อ ขอโทษค่ะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ